เรื่องของสิ่งประดิษฐ์กันบ้างนะคะ มีการประดิษฐ์หุ่นยนต์นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ที่เน้นความสวยงามค่ะ หลายคนอาจจะนึกถึงหุ่นยนต์โลหะในลักษณะที่ใหญ่โตมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ แต่ล่าสุดค่ะ Maker Zoo ได้เปิดพื้นที่ในการแข่งขันซูโม่หุ่นยนต์ เพื่อเปิดพื้นที่ในการนำเอาพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์โดยไร้เทคโนโลยีราคาแพงทำให้เกิดหุ่นยนต์เห่ยขึ้นมาในครั้งแรกในประเทศไทย หุ่นยนต์เหล่านี้มีความสามารถมากน้อยขนาดไหนติดตามจากคุณวนิสาศรีรื่นค่ะ
การแข่งขันหุ่นยนต์ในลักษณะการออกแบบแบบเห่ยๆนี้ คือการเปิดใจคนให้เลิกกลัว และได้ลองทำในสิ่งต่างๆ ที่คิดว่าตัวเองไม่กล้าที่จะทำ ให้ได้ลองคิดประดิษฐ์อะไรก็ได้ที่มาจากจินตนาการ เพราะว่าการแข่งขันหุ่นยนต์นี้ต้องการให้คนเปิดใจกล้าแสดงออกมากขึ้น และสนุกไปกับสิ่งที่ทำ ซึ่งต้นแบบความคิดนี้มาจากประเทศญี่ปุ่น โดยมีเป้าหมายให้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้ลองคิดประดิษฐ์หุ่นยนต์แบบเห่ยๆมาโชว์กันและได้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
มาเรารู้สึกว่าคนกลัวที่จะเริ่มหรือว่า ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีหรือว่าการสร้างเทคโนโลยีต่างๆ ทีนี้เราก็เลยมองว่าการที่เรา จัด RoboCon ขึ้นมาเนี่ยเราเห็นมันเป็นอีเวนท์ที่ไม่ต้องมีมาไม่มีbarrier ในการเข้าถึง ใครๆก็สามารถมาเข้าร่วมได้ ก็ จุดประสงค์ในการจัดก็คืออยากให้คนที่เริ่มสนใจเรื่องพวกนี้ หรือว่ากลัวที่จะทำอะไรสักอย่างให้เข้ามาจอยดู แล้วก็ลองมาดูความสร้างสรรค์ของหุ่นยนต์ที่ไม่ได้ไฮเทคครับผม
ซึ่งการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์แบบเหยนี้ ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทย และมีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมในการแข่งขันกว่า 16 ทีม ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่าคนไทยก็ยังต้องการพื้นที่ในการแชร์ไอเดีย และความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ผลงาน แต่ยังขาดโอกาสและพื้นที่ในการแสดงออก ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็ไม่ได้จำกัดอายุเพศแต่อย่างใด แค่คนที่สนใจกล้าที่จะคิด และนำผลงานมาโชว์พร้อมกับยอมรับในความเหยของตัวเองเท่านั้นเองค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาผมทำหุ่นยนต์เนี่ยครับจะต้องใช้พวกอลูมิเนียมหรือว่า เหล็กหรือว่าพัสดุที่แข็งแรงกว่านี้แต่ว่างานนี้เป็นการใช้กระดาษ ครับผมได้ไอเดียใหม่ว่ากระดาษนี้ก็สามารถทำเป็นโครงได้เหมือนกันถ้าแบบมีการพับที่ดีๆหรือว่าพวกของที่เหลือใช้บางอย่างที่ไม่น่าจะใช้งานได้เนี่ยก็สามารถสรุปแล้วรวมๆก็ออกมาเป็นหุ่นตัวใหม่ได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะ
เราก็ภูมิใจประดิษฐ์ได้ทำอะไรได้ครับ ก็เหมือนรู้วงจรได้ก็ทำ
อืมอยากจะบอกเพื่อนๆไหมกับคนที่รู้สึกว่ามีเวลาว่างแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลองทำดูได้นะครับ
มันช่วยในเรื่องของการพัฒนาเรื่อง
IQ นะพวกการสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันสามารถไปต่อยอดในการเรียนรู้อย่างอื่นได้ไหม
ก็น่าจะได้
ยังไงได้บ้างเหมือนสำหรับเราเอง
ก็ทำเป็นเกมเล่นได้
ยังไงคะ
ก็เช่น เอาหลักการฟิสิกส์มาทำเป็นเหมือนเป็นเกมนะแล้วก็หลบหลีกสิ่งกีดขวางให้ตัวคนเข้าไปในบ้านคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อถึงเวลาแข่งขันก็ยิ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมชมเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะสังเกตได้นะคะว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจกับกิจกรรมนี้ การแข่งขันหุ่นยนต์เห่ยสร้างสรรค์ประจันบาน ผู้ที่จะชนะได้นั้นจะต้องดันหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งให้ตกจากสนาม ก็จะเป็นผู้ชนะไป ใครที่มีพลังและมีความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ผลงานแบบเห่ยๆ ก็จะได้รับรางวัลไปด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากการแข่งขันที่เหนือกว่ารางวัลแล้ว การแข่งขันครั้งนี้ยังช่วยพัฒนาให้ผู้ที่เข้าร่วมได้มีความคิด ได้พัฒนาตัวเองไปในระดับที่สูงขึ้น เช่น การต่อวงจรไฟฟ้า การตั้งเซ็นเซอร์วัดระยะ เวลา แสง การเขียนโปรแกรมเพื่อทำให้หุ่นยนต์ฉลาดขึ้น และความรู้ตรงนี้จะได้เป็นการเปิดทางให้กับประเทศไทย ได้มีนักสร้างประดิษฐ์มากขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการพัฒนาประเทศ วรรณิสา ศรีรื่น ไทย PBS รายงาน